ความคิดที่จะยุบพรรคก้าวไกลเป็นความคิดที่โง่บัดซบที่สุดไม่สามารถหยุดยั้งการเจริญเติบโตของพรรคก้าวไกลได้นี่หมายความว่าถ้ายุบพรรคนะครับก็คือเป็นปุ๋ยอย่างดีให้แก่การเติบโตของพรรคก้าวไกล
อืม
พลเอกชวลิตท่านบอกว่าเนี่ยความคิดยุบพรรคเนี่ยเป็นความคิดที่โง่บัดซบที่สุดแต่ยังมีปัญหาการเมืองอีก
ค่ะ อ
เออ
เพราะศาลรัฐธ
า
โอ้โห
รรมนูญเป็นศาลที่คำนึงถึงการเมืองอยู่ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่ในทางการเมืองเนี่ยก็อยากจะเรียนว่า คนที่เกี่ยวข้องในวงการเมืองที่ช่ำชองมากสุดของประเทศคนหนึ่งก็คือพลเอกชวลิตยงใจยุทธ
อืม
วันที่ผมพาหม่อมเจ้าจุลเจิมไปไปเยี่ยมท่านนะครับที่บ้านท่านอายุเก้าสิบเอ็ดแล้ว
อืม
ปกติก็ อ่า ก็ไม่แคล่วคล่องเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับท่านจะเห็นว่า
โอ้โห
ความคิดที่จะยุบพรรคก้าวไกลเป็นความคิดที่โง่บัดซบที่สุด
อืม
<chuckles>
เพราะว่านอกจากไม่ยุบนอกจากนอกจากไม่สามารถ ไปยุบสิทธิ์เลือกตั้งของประชาชนที่เลือกพรรคก้าวไกลได้แล้วเนี่ย
อืม
ไม่สามารถหยุดยั้งการเจริญเติบโตของพรรคก้าวไกลได้มิหนำซ้ำจะทำให้พรรคก้าวไกลเติบโตขึ้น
อืม
ซึ่งถ้าเราดูประวัติการยุบพรรคมันก็จริงใช่ไหมครับยุบพรรคเพื่อไทยรัฐไทยไปสองครั้งแล้วเนี่ยก็เติบโตยุบพรรคไหนก็เติบโตยุบพรรคอนาคตใหม่ทำให้พรรคก้าวไกลเนี่ยซึ่งเยาว์วัยมากนะครับชนะเลือกตั้ง
อืม ค่ะ อืม อืม จาก แปดสิบเอ็ดมาร้อยห้าสิบเอ็ด
ตอนนี้ผลโพลปรากฏว่าถ้ายุบพรรคก้าวไกลนะครับเลือกตั้งสสคราวหน้าเขาได้สองร้อยแปดสิบ และมีแนวโน้มว่าเขาจะได้สวเกินครึ่ง
อืม อ
มีแนว
ืม
ใช่
โน้มว่าจะได้อบจทั้งประเทศด้วย
อืม
นี่หมายความว่าถ้ายุบพรรคนะครับก็คือเป็นปุ๋ยอย่างดีให้แก่การเติบโตของพรรคก้าวไกล
อืม
อืม
พลเอกชวลิตท่านบอกว่าเนี่ยความคิดยุบพรรคเนี่ยเป็นความคิดที่โง่บัดซบที่สุดก็คือไปช่วยเขา
อืม
อืม
เพราะคนทำไมไปช่วยคนเห็นว่าไม่เป็นธรรมนี่คนเราในใจเป็นธรรม
อืม
อืม
เห็นอะไรไม่เป็นธรรมนี่เราก็จะต่อต้านและเราจะไปอยากไปช่วย สงสารคนที่ไม่รับความเป็นธรรม
ค่ะ
อย่างคนจำนวนมากนะครับบอกว่าคราวที่แล้วมาเนี่ยไม่ใช่เด็กแล้วนะผู้ใหญ่แล้วอายุหกเจ็ดสิบแล้วเนี่ยเมื่อคราวที่แล้วหลานพาฉันไปเลือกตั้งให้พรรคก้าวไกลฉันรักหลานฉันต้องไปลงคะแนนในพรรคก้าวไกลแต่ถ้าพรรคก้าวไกลถูกยุบนะครับ หลานไม่ต้องพาฉันไปแล้วฉันจะพาชวนเพื่อนพ้องเพื่อนพ้อง
<chuckles>
เพื่อนญาติพี่รุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยจะชวนกันไปเลือกพรรคก้าวไกลกัน
เออ
มันลามมาถึงคนอายุเจ็ดสิบแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
<chuckles>
เออ
ที่พลเอกชวลิตท่านพูดว่าความคิดใดที่ยุบพรรคก้าวไกลเป็นความคิดที่โง่บัดซบเนี่ยมองข้ามไม่ได้นะครับ
อืม อืม
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้นี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งทางการเมือง
ค่ะ
เพราะว่าต่อให้ยุบพรรคก้าวไกลถามว่าคุณยุบสิทธิเลือกตั้งของประชาชนได้ไหม
ไม่ได้
อืม
คุณไม่มีอำนาจไปยุบสิทธิเลือกตั้งของประชาชน
ใช่ อืม
ค่ะ
และประชาชนก็จะเลือกใครอยู่ที่เขา
อืม
ยุบพรรคก้าวไกลตอนนี้เขาตั้งพรรคก้าวใหม่มารอแล้ว
เออ
อืม
และวางฟอร์มคนไว้พร้อมหมดแล้ว
เออ
ทันทีที่ยุบปังเนี่ยพรรคก้าวใหม่ก็ปรากฏตัว
เออ
คนก็จะวันเดียวคนก็รู้แล้วเป็นพรรคก้าวใหม่แล้วไปเลือกพรรคก้าวใหม่กันโว้ย
เออ เออใช่
ทุกคนก็จะไปทุ่มเทช่วยพรรคก้าวใหม่
อืม
อืม
พี่กับผมนี่อาจต้องไปลงสมัครไปเลือกตั้งพรรคก้าวใหม่กันนะ
เออ โรงพักอื่นก็อดเลย
ครับเพราะเราไม่ชอบความเป็นไม่ยุติธรรม
<laughs> อ่า
ค่ะ
และผมเองเห็นว่าเขาไม่ได้ผิดอะไรนี่ไม่ได้เข้าข้างนะครับนี่โดย
อื ม
อืม
กฎหมายและเหตุผลทางการเมืองเนี่ยผมเชื่อว่าพลเอกชวลิตท่านคิดถูกมองถูก
ค่ะ
อืม
ทีนี้ท่านไพ
เดี๋ยวผมถามปัญปัญหาชาวบ้านหน่อยเขาฝากมาถามว่า
ค่ะ
พรรคมันทำอะไรผิดถึงไปยุบพรรค
อะไรนะครับ
พรรคมันทำอะไรผิดถึงไปยุบพรรคคนทำผิดคุณก็ลงโทษคนทำไมไปลงโทษพรรค
นั่นน่ะสิครับ
เขาถามเออถามท่าน
พรรคมันไม่ทำอะไรผิดพรรคเป็นนิติบุคคล
เออเขาถามมา
เหมือนเราอาศัยในบ้านนะครับ
เออ
ไอ้คนอยู่ในบ้านไปปล้นชาวบ้านก็เนี่ยจะเผาบ้านมันได้ไหม
เออ เออเนี่ยเขาฝากฮะ
เนี่ยเราดูเนี่ยนี่หลักง่ายๆเนี่ยไอ้คนเขียนกฎหมายนี่มันก็เนี่ยไอ้พวกไสยศาสตร์ทางกฎหมายเนี่ยมันควรต้องไปฆ่าไปตัดหัวเสียหมด คือเขียนว่าบ้านไหนก็ตามถ้าไปคนในบ้านไปเป็นโจรไปปล้นเนี่ยให้เผาบ้านเนี่ย
เออเนี่ย
เนี่ยมันเหมือนกันไหมครับ เนี่ยแค่สส ถ้าสสไปทำอะไรผิดกฎหมายที่ต้องเพิกถอนไปนะครับก็น่าจะเป็นบุคคลไปนี่ไปยุบพรรคนี่พรรคเนี่ยสมาชิกที่ไม่รู้อีโนอีเนที่ประชาชนเขาเลือกทั้งประเทศเนี่ย
ใช่ เออ
อืม
แล้วไปยุบเขาเนี่ยก็เหมือนกับเขียนกฎหมายว่า ถ้าคนในบ้านไปทำผิดกฎหมายก็ให้เผาบ้านทิ้งให้ยึดบ้านเป็นของหลวงเนี่ย
เออ เออใช่
มันจะได้หรือ
เออ
ชั้นใดก็ชั้นเดียวกันนะครับเนี่ย
อืม
เออ
ความรู้สึกที่คนไม่เป็นธรรมเนี่ยพี่ยกตัวอย่างนี่ชัดเจนมาก
เขาฝากมาถามท่านเลยว่าพรรคมาทำอะไรผิดเขายกตัวอย่างต่อไปว่า
ก็เนี่ยครับก็ผมเทียบให้ฟังเนี่ยแหละ
ถ้า ถ้าสมมุติว่าไอเนี่ยเป็นพรรครีพับลิกันในอเมริกายุบพรรครีพับลิกันก็ชิบหายเลยเหลือพรรคเดียว
ไอ้เนี่ยเป็น เป็นเหตุผลง่ายๆนะครับที่คนรู้สึกไม่เป็นธรรมไง
เออ เออ
ว่าพรรคมันไม่ทำอะไรผิดแล้วไปยุบพรรคเขาได้ยังไง
เออ เออ
ผมต้องถามว่าเนี่ยคุณยุบพรรคเขาเนี่ยคุณยุบสิทธิเลือกตั้งของประชาชนได้เปล่า
อืม
เพราะพรรคจะไหนจะได้รับเลือกตั้งหรือไม่มันอยู่ที่ประชาชน
อืม
ถ้าคุณยุบสิทธิเลือกตั้งไม่ได้ไอ้คนนี้มันยิ่งระดมคนกันไปเลือกใหญ่เลยเพราะฉะนั้นเขา
อืม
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 ต้องทำโพลล่วงหน้าแล้วนะครับถ้ายุบพรรคก้าวไกลในคราวหน้าสองร้อยแปดสิบเสียงเด็ดขาดเลย
ใช่ฮะ อืม
อืม
ยุบพรรค อนาคตใหม่ พรรคก้าวไกลที่เยาว์วัยนะเพิ่งสร้างไม่ไม่กี่ไม่กี่ไม่กี่ปีเนี่ยก็ชนะเลือกตั้งแล้ว
อืม
ดูพรรคประชาธิปัตย์นะครับเป็นมาเจ็ดสิบปีก็ยังสู้ไม่ได้
อืม อืม
พรรครวมไทยสร้างชาติพรรคพลังประชารัฐเนี่ยซึ่งมีอำนาจเต็มเลยครับก็สู้ไม่ได้นั่นเพราะอะไรเพราะว่าสิทธิเลือกตั้งเนี่ยเป็นอำนาจเด็ดขาดของผู้เป็นเจ้าของอำนาจก็คือประชาชน ถ้าคุณทำลายสิทธิ คุณยุบสิทธินี้ไม่ได้คุณมายุบพรรคไม่มีความหมายหรอกครับ
เออ
กลับจะเป็นตัวปุ๋ยเร่งวันเร่งคืนให้เติบโตขึ้น
อ่า
ค่ะ
เนี่ยจริงเลยนะเนี่ยแบบที่ท่านไพศาลว่าอะไรที่คนเขาฝากคอยท่านไพศาลมาเลยว่ามึงเขาพรรคไม่ได้ทำอะไรผิดเป็นทรัมป์ทำผิดยุบพรรคไอ้ทรัมป์ก็ชิบหายดิ
ที่พี่บรรณวิทย์ยกตัวอย่างนี่ชัดเจนมากนะพรรคผิดอะไรเนี่ยผมตั้งคำถามมาถึงตั้งคำถามเนี่ยคุณยุบสิทธิเลือกตั้งประชาชนได้หรือเปล่า
เออ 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 เออ
ที่เขาได้รับเลือกตั้งให้คุณกลัวเนี่ยเพราะเขาประชาชน
อืม เออ
ไม่ใช่เพราะพรรค
อืม อื
อืม
คุณยุบพรรคแต่ประชาชนยังมีสิทธิ์เลือกตั้งเขายังเอาพรรคนี้อยู่นะ
ม
เออ
มาตั้งชื่อพรรคก้าวใหม่วันรุ่งขึ้นมาไอ้ คนที่เคยเลือกเนี่ยมันก็จะระดมพวกไปเพิ่มขึ้นไปอีกไปช่วยเลือกพรรคก้าวใหม่อีก
เนี่ย
อืม
มีอีกคำถามเวลาหมดหรือยังมีอีกคำถามหนึ่งเนี่ยเขาฝากมาถามว่าเขาไม่ได้ไปเลือกตั้งคราวที่แล้ว
ยังค่ะ
เขาโดนยึดสิทธิ์เลยห้ามมึงเลือกตั้งคราวนี้ด้วย เอ๊ะมันเป็นไปได้ยังไงมันสิทธิ์เขาต้องไปเลือกตั้งอ่ะ
ไอ้ไอ้นี่ก็เหมือนกันครับไอ้เนี่ยไอ้คนเขียนกฎผมถึงบอกว่าไอ้คนเขียนกฎหมายนี่นะครับมันจันไรไง
เออ เออ เออ
คือมันเขียนไปวางหมากไปเพื่อมีปัญหาเลยไปนะครับ
อืม
เออ
อย่างคนก็จะไปใช้สิทธิ์เนี่ยไปห้ามเขา
เออ
อย่างผมจะสมัครเลือกตั้งเนี่ยถ้าคราวที่แล้วผมลืมไปสมัครอะไรก็แล้วแต่ไปไปลืมไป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 ลงไปลงไปเลือกตั้งนะครับ
รวมไปเลือกตั้งคราวนี้ก็สมัครอบจยังไม่ได้เลยเออ
ผมถูก ไม่ได้ และถูกตัดสิทธิ์ทาง
อืม
ตัดสิทธิ์ใช่
การเมือง